ครับวันนี้ก็ เป็นวันที่พวกเรารอคอยนะครับ ก็จริงๆแล้วเราก็ถ่ายมาไม่นานนะครับ แค่ประมาณ 5 เดือนเองนะวันนี้ก็เป็นวันที่ปิดกล้อง แล้วก็เป็นวันที่ มีฉากสำคัญสำคัญด้วยนะครับ เช่นฉากที่ป้อมตาย แล้วก็ฉากที่รับปริญญาตอนจบด้วยครับ
รู้สึก ใจหายเหมือนกันครับผมก็เราเจอกันแป๊บๆนะมันรู้สึกแบบเอ้ยทำไมเสร็จเร็วจังเลยอะไรเงี้ยครับ ก็เลย
ใช่เป็นมันเป็นละครที่แบบ
ใช่ครับ
จบเร็วจริงๆเลยอะถ่ายทำแบบเร็วมาก
ไม่หรอกระบบ การทำงานเขาดีไงเขาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาวางระบบไว้ก็เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้วมันก็ทำงานได้เร็วแล้วก็คล่องตัว
เขาวางระบบเป๊ะ ค่ะ เด็กอะ
ก็ละครเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นละครเรื่องแรกของเนด้วยความยากก็คือ ยากมากค่ะ แต่ว่ามีพี่ๆในกองช่วยมีพี่เจี๊ยบมีพี่ปูมีพี่
มีป้าเจี๊ยบช่วยดูแล
เจี๊ยบค่ะก็มีแล้วก็มีพี่เต๋าค่ะคอยให้คำแนะนำคอยส่งนู่นนี่นั่นให้อะไรเงี้ยแล้วก็พ่วงกับใจดีมากค่ะ
เจี๊ยบ ผมกับกองเราใจดีครับใจเย็นด้วยฮะ
ใจเย็นใจดีเงียบไม่
ใจดีที่สุดแล้วค่ะ
ยังไม่เคยเห็นพี่น็อตด่าเลยครับ
พูด ใช้สายตาอย่างเดียว
จริงๆ
ใช่ครับ
ก็ดีฮะเราได้ทำ เต็มระบบเลย ก็จะทำให้รู้สึกทุกอย่างดูง่ายขึ้นนะฮะคือทุกคนก็บอกทำไมถ่ายเร็วจังเลยอะไรเงี้ยมันก็มาจากการที่เราวางแผนหลาย ๆ อย่างนะฮะ ก็ทำได้ตามแผนเกือบจะ 100%นะครับว่าได้ก็ขอฝากก่อนแล้วกันนะครับแฟนๆ True4U นะครับ อย่าพลาดดูละครเรื่องเวลาในขวดแก้วเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันปี 2558 เนี่ยไม่เหมือนใครนะฮะเป็นละครที่ มีความเป็นเขาเรียกว่าเป็น realistic มาก ๆ เลยนะครับ เป็นจริงมาก ๆ เลย แล้วก็เชื่อว่าจะต้องเหตุการณ์ เนี้ยเอามาจากหนังสือแทบจะเป๊ะ ๆ เลยนะครับ เราไม่ได้ทิ้งอะไรไปเลย แล้วเชื่อว่าต้องกระทบกับ ใครๆหลาย ๆ คนนะฮะ ไปตรงกับชีวิตกับคนหลาย ๆ คน พ่อแม่สมควรดูอย่างยิ่งนะครับ เด็ก ๆ ก็ต้องสมควรดีอย่างยิ่งเหมือนกันนะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าหนังสือเขียนตั้งนานแล้วแต่ก็มันก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงในจริงๆที่ในครอบครัวที่พ่อแม่ก็ต้องดูลูกก็ต้องดูนะคะก็อยากแนะนำให้แบบครอบครัวดูแล้วก็จะได้หันหน้ามาหากันว่าการที่เราเป็นครอบครัวนะคะการคุยกันคือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่แม่ก็เอาแต่ใจตัวเองพ่อเอาแต่ใจตัวเองลูกก็ต้องมีเหตุผลของตัวเองเพราะฉะนั้น ทุกคนเนี่ยมีเหตุผลของตัวเองนะคะให้เอาเหตุผล3คนพ่อแม่ลูกมาคุยกันแล้วมันจะดีขึ้นยังไงก็ขอฝากละครเรื่องเวลาในขวดแก้วไว้ด้วยค่ะ
ครับผมก็ ย้ำนะครับ 14 ธันวาคมนี้นะครับผมตอนแรกนะฮะวันอังคารจันทร์อังคารนะครับทางช่อง True4U นะครับผม 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับผม
อยากขอเป็นส่วนหนึ่งในงานปิดกล้องนี้นะคะถึงแม้จะไม่อยู่ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยสนุกมากเลยหวังว่าจะมีเรื่องต่อไปที่ได้รวมตัวกันแบบนี้โอ้ฝากงานไม่หยุด
ได้ข่าวว่าเล่นดีมากนะคะนันวันเนี้ย
สาธุค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่น็อตค่ะครูอ้อยทุกคนเลยเสื้อผ้าหน้าผม สวัสดิการช่างไฟ คุณแม่ต่างๆพี่ๆทุกคนน่ารักมากค่ะพระเอกหล่อค่ะ
โอ้โหพระเอกหล่อด้วยนะ
ดีใจครับดีใจที่ เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ครับ ก็รู้สึก ถึงมิตรภาพที่ดีๆ ที่พี่ๆทุกคนให้ครับ ก็ดีใจโคตรๆเลยครับผม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.